ผมชื่อจีฝานมาจากอำเภออี้เหลียงเมืองคุนหมิงประเทศจีนครับ大家好我叫季凡来自宜良呃云南昆明
คำว่าเป็ดอี้เหลียงนะครับมามาจากอะไรครับ
เป็ดอี้เหลียงก็มาจากชื่อของอำเภอครับเพราะว่าชื่อชื่อก็ชื่ออำเภออี้เหลียงครับก็อยู่ในเมืองคุนหมิงครับ
อ๋อ อืม เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่านี่คือเป็ดอี้เหลียงครับ
อ่าครับก็พอดีสังเกตได้จากบัตรสีส้มแล้วก็เถาก็เป็นสีส้มแล้วก็ดัวเป็นสีขาวครับตอนที่เกิดน่ะจะต้องให้อาหารอาหารพิเศษให้เขากินครับ
อืมเป็นอาหารอะไรครับ
เกิดช่วงแรกๆครับอ่าก็จะเป็นให้อาหารลูกไก่ให้เขากินครับ
อืมพอโตอย่างเงี้ยครับเราให้อะไรกินครับ
ก็จะให้อาหารไก่ครับแต่มีโปรตีนโปรตีน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับมีอาหารเสริมก็จะมีหญ้าเนเบียครับหญ้าเนเบีย
อ๋อ
แล้วก็ผสมน้ำวิตามินครับ
อ๋อ
แล้วก็มีข้าวเปลือกครับใช่ครับ
อืม สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอสันกำแพงนะครับตำบลห้วยทรายจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะพามาชมฟาร์มเป็ดอี้เหลียงนะครับเป็นสายพันธุ์แท้จากประเทศจีนนะครับ โดยเจ้าของก็เป็นคนจีนนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อจีฝานมาจากอำเภออี้เหลียงเมืองคุนหมิงประเทศจีนครับ大家好我叫季凡来自宜良呃云南昆明
คุณจี้ฟ้านี่พอฟังภาษาไทยได้เนาะ
อ่าได้ครับ
ได้เนาะพูดไทยได้
อ่าได้ครับ
ครับคุณจี้ฟ้ามาอยู่ที่เมืองไทยนี่กี่ปีแล้วครับ
อ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองไทยเกือบเอ่อสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีมามาทำอะไรที่ที่ไทยอะครับ
ใช่ครับ เอ่อผมพอดีผมมาเรียนหนังสือที่เอ่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
อืมครับก็เลยอยู่อยู่อยู่ที่นี่เลยนะครับตอนนี้
ครับ อ่าใช่ครับตอนนี้ครับ
อืม แล้วทำไมถึงอยากมาทำฟาร์มเป็ดอี้เหลียงครับ
พอดีผมไปเก็บข้อมูลงานวิจัยงานวิจัยจากชาวบ้านได้พบว่า ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงเป็ดชนิดเฉพาะเช่น เป็ดไข่ปลาบาลี่แล้วก็เป็ดเนื้อกากีทำให้ผมนึกว่า บ้านผมอำเภออี้เหลียงก็มี เป็ดที่ได้ทั้งไข่และเนื้อในตัวเดียวครับ
อืม
ใช่ครับก็เลย
ก็ ก็คือเป็ดอี้เหลียงเนี่ยเหรอครับ
ใช่เป็ดอี้เหลียงครับ
อ๋อเขาเขาคือเป็ดเป็ดไข่ด้วยเป็ดเนื้อด้วย
อ่าใช่ในตัวเดียวครับ
ในตัวเดียวกันอืม
ใช่ครับในตัวเดียวกันครับ
แล้วคำว่าเป็ดอี้เหลียงนะครับมามาจากอะไรครับ
เป็ดอี้เหลียงก็ มาจากชื่อของอำเภอครับเพราะว่าชื่อ
อ๋อ
ชื่อก็ชื่ออำเภออี้เหลียงครับก็อยู่ในเมืองคุนหมิงครับ
อืม อ๋อก็คือเป็ดเป็ดอี้เหลียงนี่คือเป็ดที่อ่าเป็นสายพันธุ์ของจีน
ที่ ใช่ใช่เป็นสายพันธุ์ของจริงครับก็อยู่ที่มณฑลยูนนานครับ
ครับผม อืม อยู่นานประเทศจีนเนาะ
ใช่ครับอยู่นานประเทศจีนครับ
อ๋อก็คือ ก็คือชื่ออำเภอ
ใช่ชื่ออำเภอครับ
ก็คือชื่อเป็ดเลย
ใช่ครับก็ชื่อดังชื่อเป็ดเลยครับแล้วก็มีมีชื่อเสียงในมณฑลยูนนานครับ
อ๋อ ครับ จุดเด่นเป็ดอี้เหลียงนะครับคืออะไรครับลักษณะของเขา
อืมตอนนี้เอ่อลักษณะของเป็ดอี้เหลียงจะเป็นเป็ดที่เลี้ยงง่ายกินจุดดอไวครับ
เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่านี่คือเป็ดอี้เหลียงครับ
อ่าครับก็พอดีสังเกตได้จากปัดสีส้มแล้วก็เถาก็เป็นสีส้มแล้วก็ดัวเป็นสีขาวครับ
อืมก็คือลักษณะมีอยู่สามจุดแค่นี้เลย
ใช่ครับ
อืมซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเป็ดชนิดอื่นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ไม่เหมือนเป็ดชนิดอื่นครับ
อืมครับวันนี้ผมขอรบกวนคุณจี้ฟานพาเราไปชมเป็ดอี้เหลียงแล้วก็ไปดูวิธีการเลี้ยงไปดู ว่าเราเลี้ยงยังไงนะครับ
อ่าได้ครับไม่มี
ว่าเป็ดอี้เหลียงที่เลี้ยงอยู่ในเมืองไทยแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืมได้ครับได้ครับ
โอเคครับไปทางไหนได้ครับ
อ่าไปทางนี้ครับ
โอเคครับผม
ครับ
คุณจี้ฟานเลี้ยงเป็ดนี่นานหรือยังครับ
เข้าปีที่สองแล้วครับ
อืมตอนนี้ปีที่สองแล้ว
ใช่ครับ
อืมตอนแรกๆที่เราเริ่มเลี้ยงครับยากไหมครับ
อืมตอนแรกๆเออก็จะเอ่อยากนิดหนึ่งครับ
เป็ดนี่คือเราเอามาจากประเทศจีนเลย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
มาจากบ้านเลยใช่ไหม อืมคนจี้ฟานนี่ก็คือเป็นคนที่นั่นเลยใช่ไหมเป็นคนที่
อ่าใช่ครับผมเป็นคนที่นั่นนะครับใช่แล้วครับ
อี้เหลียงเลยป่ะครับ อ๋อ แล้วก็เราก็ไปศึกษาจากชาวบ้านใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับก็ศึกษาจากชาวบ้านที่เขาจะเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงยังไงแล้วเขาก็จะได้แนะเขาก็ได้แนะนำแนะนำวิธีให้ผมครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเราเราเราไม่ได้เลี้ยงเป็นมาก่อนเลยใช่ไหม
อ่าครับครับ
ก็คือเราไปศึกษาจากชาวบ้าน
ใช่ผมก็ไปศึกใช่ผมก็ไปศึกษาอีกทีครับ
อ๋อ อ๋อก็เลย
ศึกษาจากแถวชาวบ้านครับ
สนใจ
ใช่ครับ
ก็เลยมาเลี้ยง
ใช่ก็สนใจมาเลี้ยงที่นี่ครับ
เป็นเป็นปีที่สองแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่เข้าปีที่สองแล้วครับ
อืมอย่างที่เราเห็นตอนนี้ครับอันนี้ใช่ไหมครับเป็ดอี้เหลียง
ครับครับใช่ครับ
เป็นทั้งหมดที่กี่ตัวครับเนี่ยที่ที่เราเห็นอยู่นี้
อ่าตอนนี้ทั้งหมดมีประมาณเอ่อหนึ่งร้อยกว่าดวงครับจะมีเอ่อเพศเพศผู้ประมาณสามสิบกว่าดวงเพศเมียประมาณแปดสิบกว่าดวงครับ
อืม อ๋อเราต้องเลี้ยงเพศเมียเยอะกว่าใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพื่อเอ่อขยายสายพันธุ์ครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่ที่เห็นนี่คือเราปล่อยออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับปล่อยมาแล้วครับ
อืมปกตินี่เราจะปล่อยกี่โมงครับ
อืมปกติก็จะปล่อยประมาณ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับเจ็ดโมงครึ่งเพราะว่าจะจะได้ให้เป็ดมาหาหอยหา
อืม
เอ่อหญ้ากินครับใช่หาอาหารกินครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้คลายเครียดครับ
หาอาหาร อ๋อ ครับ อืม
อาจจะสุขภาพจะได้แข็งแรงครับ
อืมครับคือเราปล่อยอย่างนี้ทั้งวันเลยหรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่จะปล่อยเอ่อช่วงหนึ่งประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับแล้วก็จะให้เข้าเล้าเลยครับ
อ๋อ ต้น เข้าเล้าเลยอ๋อครับผมเป็ดอี้เหลียงเนี่ยครับจุดที่คุณจี้ฟานคิดว่ามันยากที่สุดนี่คือจุดอะไรครับ
ครับครับ ครับ ตอนที่เกิดน่ะจะต้องให้อาหารอาหารพิเศษให้เขากินครับ
อืมเป็นอาหารอะไรครับที่ที่
อ่าอ่าตอนนี้เอ่อพอ เกิดช่วงแรกๆครับอ่าก็จะเป็นให้อาหารให้อาหารอ่าลูกไก่ให้เขากินครับ
อืมพอโตอย่างเงี้ยครับเราให้อะไรกินครับ
อืมถ้าถ้าดอแล้วครับเอ่อก็จะให้ ให้ให้อาหารไก่ครับเอ่อแต่มีโปรตีนโปรตีน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับมีอาหารเสริมก็จะมีเอ่อหญ้าเนเบียครับหญ้าเนเบีย
อ๋อ
แล้วก็ผสมน้ำวิตามินครับเอ่อแล้วก็มีข้าวเปลือกครับใช่ครับ
อ๋อ อืมครับผมอืมอันนี้คือเราปล่อยไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สักประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ต้อนเข้าไป
อ่าใช่ก็เอ่อเข้าเราครับใช่ครับ
อืมครับเราขายไปบ้างยังครับ
อืมขายแล้วครับ
ขายไปแล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ครับได้ขายไปบ้างแล้วครับ
ถ้าถ้าอย่าง ที่เราขายนะครับเราขายเป็นไข่หรือว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
อ๋อตอนนี้อ่าที่ขายก็จะมีก็จะมีทั้งอ่าลูกเป็ดลูกเป็ดแล้วก็อ่าไข่ครับอ่า
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดอี้เหลียงนะครับเราเราขายหรือยังครับ
อ่ายังครับ
อ๋อตอนนี้เรายังไม่ได้ขาย
อ่าใช่ตอนนี้ยังไม่ได้ขายตอนนี้เอ่อก็เอ่อสิ่งที่ขายก็จะมีได้ลูกเป็ดกับไข่ครับ
อ๋ออย่างอย่างลูกเป็ดนี่เราขายยังไงครับ
อ่าลูกเป็ดก็ตัวละสี่สิบห้าบาทครับ
ทั้งตัวผู้ตัวเมียก็ขายราคาเดียวกัน
อ่าใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างไข่ล่ะครับ
อ่าไข่ก็อ่าแผงละเจ็ดร้อยบาทครับพร้อมส่งครับ
หนึ่งแผงนี่มีกี่ฟองครับไข่
อ่าหนึ่งแผงมีประมาณสามสิบสามสิบกว่าปองครับ
อืมคือคือราคาเจ็ดร้อยเนี่ยพร้อมส่งเลย
อ่าใช่พร้อมส่งครับ
อ๋อเราเราเราสามารถส่งไปที่ไหนได้บ้างครับไข่เนี่ย
อ่าทั่วประเทศไทยครับ
อ๋อส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ทั่วประเทศไทยได้หมดเลยครับ
อืมแล้วอย่างกรณีที
ค่รับ
อ่าไข่เนี่ยที่เราฟักเองเนี่ยเราอ่าเราเราฟักที่ไหนครับฟักที่นี่เลยไหมหรือว่า
อ่าไม่ได้ฟัดที่นี่ครับก็ฟัดในเอ่อตัวเมืองครับ
อ๋อเราจะมีอีกที่หนึ่งไว้เพื่อสำหรับอ่าฟักไข่
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ครับผมในส่วนตรงนี้เป็นส่วนของอะไรครับ
อ่าส่วนในอ่าตู้ฟักไข่นะครับอ่าก็เอ่อหลังจากผมได้เก็บไข่เสร็จแล้วผมก็เอามาเอาเอาไข่ทั้งหมดเหล่านี้ครับมาฟักในตู้ครับก็ทุกทุกห้าวันนะครับก็เดือนละประมาณเอ่อหกครั้งครับ
อืมอันนี้คือตู้ตู้ฟักไข่ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เป็นตู้ฟักไข่ครับ
อืม กี่กี่วันนะครับถึงจะอ่าเห็นออกมาเป็นตัวเป็นตัวลูกเป็ด
อืม
ใช้เวลานานไหมครับ
ก็ ใช้เวลาประมาณยี่สิบเอ็ดวันครับอ่าถึงจะออกมาเป็นรูปเป็ดได้ครับ
ยี่สิบแปดวัน
ใช่ยี่สิบเอ็ดวันครับ
อืมเกือบหนึ่งเดือนเนาะ
ครับเกือบหนึ่งเดือนครับ
อืม แล้วอ่าอย่างตู้นะครับเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่เท่าไหร่เลยยังไงครับ
ใช่ก็ตั้งอยู่ในสามสิบเจ็ดเอ่อองศาครับ
อืมสามสิบเจ็ดองศาถ้ามันสูงกว่านี้ล่ะครับมันจะเป็นอะไรไหมครับไข่
อืมจะไม่เป็นอะไรครับ
อืมแล้วแล้วแล้วไข่มันจะฟักไหมครับถ้าอุณหภูมิมันสูงครับ
อืมอ่าไม่ครับถ้าอุณหภูมิ
ไม่นะครับ ก็คือนี่คืออุณหภูมิที่เหมาะสมเนาะ
ใช่อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดก็อยู่ประมาณเอ่อสามสิบเจ็ดอ่าใช่สามสิบเจ็ดองศาครับ
สามสิบเจ็ด อืม ครับอย่างตู้นี้เราสามารถเอาไข่ใส่ได้ประมาณกี่ฟองครับบรรจุไข่ได้ประมาณกี่ฟองครับ
อืมตู้ใหญ่ก็ประมาณหนึ่งพันครับอ่าตู้น้อยประมาณสี่สี่ร้อยครับ
อ๋อตู้นี้นะครับ
ครับ
ได้ประมาณสี่ร้อยฟองเนาะ
สี่ร้อยฟองครับ
อันนี้ตู้ใหญ่นี่หนึ่งพันฟอง
อันนี้ตู้ใหญ่หนึ่งพันฟองครับ
อืมแล้วอ่าหลังจากที่เราเก็บใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เก็บจากฟาร์มมาเนาะ แล้วเราเอาไปใส่ใส่ใส่ตู้ไว้
ครับครับ
ใส่ตู้ตรงนั้นนี่คือเราเอาพักไว้เฉยๆใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับตู้ที่เราใส่
อ่าใช่ครับแต่ก่อนที่เอาไปใส่ดูเราจะเอ่อเอาไปล้างก่อนครับ
เอาล้างก่อนเหรอครับ
ต้อง ใช่ใช่ต้องเช็ดความสะอาดก่อนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงจะเอามาใส่ตู้นี้
อ่าใช่แล้วครับ
พอเรามาใส่ตู้นี้ปุ๊บที่ไอ้ที่เราเขียนไว้ที่ไข่เนี่ยครับคืออะไรมาครับเวลาเหรอครับหรือว่าอะไรครับ
อ่าเป็นตัวเลขวันที่เอ่อนำไข่มาฟักครับ
อ๋อก็คือ เราเอาเข้าวันไหนก็เขียนไว้
อ่าใช่ครับก็เขียนไว้เป็นตัวเลขใช่ครับ
อ๋อเราจะได้รู้เวลา อ๋อครับผม
ใช่ครับ
อย่างต้นทุนนะครับสำหรับคนที่เขาอยากจะรู้อะครับไอ้ตู้ใหญ่นะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ
ตู้นี้ประมาณเท่าไหร่ครับราคา
อ่าตู้ใหญ่เอ่อต้นทุนก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าครับแล้วก็ตู้น้อยตู้
อืม
น้อยอ่ะก็อยู่ประมาณแปดพันบาทครับ
อืมครับผมก็คือ สองหมื่นกว่าบาทนี่คือเราได้ทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมครับถาดถาดนี้นี่คือเราทำเองใช่ไหมครับหรือว่าไง
อ่า อันนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปในส่วนต่อไปนะครับเนาะ
อืมครับ
ครับผม
เอ่อไข่ทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นไข่ที่เก็บจากฟาร์มหมดเลยครับอ่ะก็ก่อนที่จะเข้าฟักเราจะเอาไปทำความสะอาดก่อนครับ
อืม อืมพอ เราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็นำเข้าตู้ฟัก
ใช่นำเข้าตู้ฟักเลยครับใช่เขียนวันที่ครับ
เขียนวันที่เขียนอะไรให้เรียบร้อยเนาะ อ๋อแล้วอันนี้คือของวันไหนครับวันนี้เลยใช่ไหมครับที่เราเก็บเมื่อกี้เนาะ
อ่ะ ใช่ของวันนี้ครับ
อ๋อครับผม อันนี้ประมาณกี่ฟองเนี่ยสามสามสี่สองสามห้าสิบห้า สิบห้าร้อยกว่าฟอง
อ่าใช่ร้อยกว่าฟองครับ
เนาะ อืมแล้วตรงนี้เนี่ยที่เห็นกล่องๆนี่คือเรา แพ็คส่งด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับอ่าแพ็คส่งด้วยครับ
อืม อืมโอเคครับโอเค ครับผม ในส่วนตรงนี้เราอยู่ในส่วนไหนครับ
อ่าตรงนี้อาจจะเป็นส่วนกองอนุบาลลูกเป็ดครับอ่าสำหรับเอ่อเอาลูกเป็ดทั้งหมดเหล่านี้เอ่อส่งให้ลูกค้าครับ
อืม ลูกเป็ดนี่คือมาจากไหนครับมาจากตู้ที่เราฟักเมื่อกี้
อ่าใช่เอ่อตู้ฟักที่เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เองครับ
อ๋อ คือเรามาพักตรงนี้นี่กี่วันครับเราเอามาอนุบาลรอลูกค้าเนี่ยครับ
เจ็ด ครับครับอ่าเจ็ดวันครับ
เจ็ดวัน
เจ็ดวันครับ
อ๋อเพื่อที่เตรียมส่งลูกค้า
ใช่เพื่อจะเตรียมส่งให้ลูกค้าครับ
อืม อันนี้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ของกรงนี่ก็พอๆกับในตู้ฟักเนาะ
ใช่พอๆกับในตู้ฟ้าครับ
อืม อันนี้คือเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
ใช่ครับ
เพื่อรอลูกเป็ดมามามาใส่อย่างเดียวเนาะ
รอลูกเป็ดมาครับครับ
ก็คือตอนนี้ที่เราไม่เห็นลูกเป็ดนี่ก็คือ อ่ารอบก่อนหน้านี้เราส่งไปแล้ว
ใช่ส่งไปแล้วครับก็รอ
ใช่ไหมครับ อืม
เดี๋ยวถ้าได้ลูกเป็ดแล้วก็เตรียมครับ
อ๋อโอเคครับผมอ่าเดี๋ยว
ครับ
รอเนาะรอลูกเป็ดชุดใหม่เพื่อที่จะมาอ่าใส่ไว้ในกรงรอลูกค้าอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับแล้วตอนนี้ยอดจองยอด
อืมได้ครับ
จองลูกเป็ดยอดจองไข่ตอนนี้ มีถึงเดือนไหนแล้วครับเนี่ย
เอ่อจองคิวถึงมิถุนาครับ
มิถุนาอ๋อ
มิถุนาครับใช่ครับ
ก็คือใครลูกค้าคนไหนที่มาจองต่อจากนี้ไปก็รันตามคิวไปเรื่อยๆ
อ่าใช่ต้องล้างตามคิวเลยเลยครับ
อืม โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่ฟาร์มเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมครับ คือกิจกรรมหลักๆของฟาร์มเราเนี่ย
ครับครับ
ที่คุณจี้ฟานทำเนี่ยหลักๆเลยคือภายหนึ่งวันเนี่ยคุณจี้ฟานทำอะไรบ้างครับในฟาร์ม
อ่ะครับครับตอนเช้าอ่ะก็ไปให้อาหารเป็ดก่อนครับอ่า
ครับ
อ่าแล้วก็หลังจากให้อาหารเป็ดเสร็จเอ่อก็จะปล่อยให้ปล่อยให้เอ่อเป็ดเอ่อออกจากเล้าอ่ะอ่าเพื่อเร่งเพื่อมาเร่งเร่งน้ำในสัตว์ครับเอ่อจะได้เอ่อหายเครียด
ครับ อืม ครับ
อ่าแล้วก็อ่าหาอาหารกินครับอ่าแล้วก็จะทำให้สุขภาพเอ่อแข็งแรงด้วยครับครับ
อืม หลังจากนั้นเราก็จะไป อะไรนะครับไปทำความสะอาดเหรอครับ
อ่าไปทำความสะอาดเอ่อที่เล้าครับอ่าก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับอ่าในเล้าก็จะมีสองโซนครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
ก็จะมีโซนแห้งกับโซนเปียกครับอ่าโซนแห้งเอ่อเอ่อจะปกติจะไปทำความสะอาดเก็บเอ่อขนเป็ด
อืม
อ่าแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยครับ
ครับอืมแล้วโซนโซนเปียกล่ะครับ
ครับ อ่าโซนเปียกก็อ่าเปลี่ยนน้ำใช่ครับ
อ๋อเราคือเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำที่อ่าเป็ด กินหรือเป็ดเล่นใช่ไหมครับ
อ่าเป็ดแห้งครับอ่าเป็ดแห้งครับ
อ๋อ โอเคครับ
เอ่อหลังจากอ่าทำความสะอาดเสร็จแล้วอ่ะก็ให้เป็ดได้เร่งน้ำอ่าสักระยะหนึ่งแล้วค่อยๆเอาเข้าเหลาไปครับ
ครับ อืมแล้วแล้วแล้วพอเราไอจะต้อนเข้าเล้าเนี่ยมันยากไหมครับเป็ด <laughs> เราจะเอาไปเข้าเล้าเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่เราปล่อยมาไหม
อืม ครับครับ อืม <laughs> ไม่ยากครับปกติผมจะใช้อาจจะใช้ไม้
<laughs> อ๋อ
อ่าใช้ไม้แล้วก็
ต้อนต้อนเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่า ใช่ใช่อ่าไล่ไล่ต้นเข้าไปครับ
อืม อืมก็คือวันหนึ่งนี่เราปล่อยกี่รอบครับปล่อยเป็ดมาเล่นน้ำเลยครับ
อ่ารอบเดียวครับ
รอบเดียว
ใช่รอบเดียวครับ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นก็คืออยู่ในเล้าตลอดเลย
ใช่อยู่ในเล้าเลยครับ
ก็คือตอนเช้าอีกวันหนึ่งเราก็มาทำเหมือนเดิม
ใช่ใช่เหมือนเดิมครับ
ทุกวัน อ๋อครับผมหลังจากที่คุณจิฟานได้มาเลี้ยงอ่าเป็ดอี้เหลียงเนาะ
ครับ
คุณจิฟานได้อะไรจากการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงบ้างครับ
อืม
เช่นความสุขหรือได้เพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าก็เอ่อได้ความสุขครับแล้วก็ได้อ่าขยายอ่าขยายสายพันธุ์อ่าขยายสายพันธุ์เป็ดอี้เหลียงให้กับเอ่อเกษตรกรไทยครับ
อืมก็คือเรามีแบ่งปันให้เกษตรกรไทย
ใช่ครับ ใช่มีความแบ่งปันครับครับ
อืมก็คือเรา เหมือนประมาณว่าเราได้อ่าเอา สายพันธุ์เป็ดอี้เหลียงที่บ้านเราเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มาแบ่งปันให้เกษตรกรไทยของเรา
ครับ
ได้แบบเลี้ยง
อ่าใช่ครับ
อื มสำหรับเกษตรกรที่คุณจีฟานได้แบ่งปันหรือคนที่เขามาซื้อเชื้อสายเนาะ
ครับ
เป็ดอี้เหลียงของเราอ่าหลังจากนั้นถ้าเขานำไปเลี้ยงแล้วเขาสามารถมาปรึกษาเราได้ไหมครับ
อ่าใช่ครับได้ตลอดเวลาครับผมก็ได้เอ่อรู้จักเพื่อนคนไทย
แบ่งปันข้อมูลเนาะเขาเรียกว่า
อ่าใช่ก็ได้แบ่งปันแบ่งปันข้อมูลเอ่อเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเอ่อครับ
ครับผมแล้วไอ้เป็ดอี้เหลียงเนี่ยกับเป็ดที่ประเทศไทยที่เราเลี้ยงกันเนี่ยมันเลี้ยงเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นงั้นแสดงว่าก็ก็ไม่ยากเนาะสำหรับการเลี้ยงเป็ด
อ่าไม่ยากครับใช่ครับ
อืมสำหรับเป็ดอี้เหลียงนะครับเรามีวิธีการ ดูแลยังไงครับเช่นการฉีดวัคซีนการให้วิตามินการ ดูแลอะไรเขามากไหมครับ
อ่าก็อ่าตั้งแต่ที่เขาเกิดมาก็เอ่อไปฉีดวัคซีนอ่าแล้วก็ให้พวกวิตามินเรียบร้อยแล้วครับ
อืมไอพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่เราเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนี่ย มีประมาณเท่าไหร่ครับ
มีประมาณสิบกว่าไร่ครับก็จะมีมีทั้งเล้า
ครับ
แล้วก็มีบ่อน้ำ
ครับผม
แล้วก็มีเอ่อล้อมเอ่อรั้วมิดชิดครับ
อืมก็คือมันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้
อ่าใช่ครับแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแปลงหญ้าครับ
เป็นหญ้าเป็นหญ้าอะไรครับที่เราเลี้ยง
อ่าเนเปียครับอ่าหญ้าเนเปียครับ
เนเปียอ๋อ ที่ว่าเอาให้ที่บอกว่าเอาให้เป็ดกินเมื่อเช้า
เอาให้เอาให้เป็ดกินฮะใช่ครับ
อ๋อ สำหรับหญ้าเนเปียนะครับที่เราให้เป็ดกินเนี่ยครับอ่าประโยชน์ของมัน ช่วยอะไรได้บ้างครับ
อ่าครับก็สามารถเอ่อช่วยย่อยอาหารแล้วก็เอ่อป้องกันเชื้อโรคครับ
อืม อืม ก็คือเราก็ให้เขาวันละครั้ง
อ่าใช่วันละครั้งครับ
อืมครับผมเป้าหมายของเราตอนนี้ที่เราตั้งไว้ประมาณกี่ตัวครับ
ก็ประมาณอ่าหนึ่งพันครับ
หลักพันเนาะ
อ่าใช่ครับอ่าหนึ่งพันตัว
อ๋อครับผม ตลาดของเป็ดอี้เหลียงเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคุณจี้ฟานคิดว่า เป็นยังไงบ้างครับ
อืมจริงๆแล้วตอนนี้อ่าเป็ดอี้เหลียงที่เอ่อได้รับนิยมจากเอ่อชาวบ้านครับอ่าเพราะว่าเอ่อเป็ดอี้เหลียงมีเอ่อจุดเด่นอ่าหลายๆข้อครับอ่าเช่นเอ่อเลี้ยงง่ายโตไวกินจุดแล้วก็ไม่ค่อยบ่อยครับ
อืม
ใช่ครับผมก็คิดว่าอ่าตลาดเป็ดอี้เหลียงอ่าก็น่าจะได้ขยายมากขึ้นครับ
การตลาดของฟาร์มเราครับคุณจี้ฟานทำยังไงครับ
อ่าสั่งการตลาดก็จะเป็นตลาดออนไลน์ครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นออนไลน์ขายออนไลน์
อ่าใช่ครับ ใช่ขายออนไลน์ครับ
แล้วเราก็ส่ง
อ่าใช่ครับ
อืมแล้วสำหรับลูกค้าที่แบบเอ่ออยู่ในเชียงใหม่แล้วอยู่ที่อ่าใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาอยากจะรับเนี่ยครับเราไปรับได้ที่ไหนครับ
อ่าก็สามารถไปรับที่ไข่ที่เราไปเอาไปฟักที่ในเมืองครับ
สุดท้ายแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรที่เขาสนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเหมือนคุณจี้ฟานนะครับ
ครับ
คุณจี้ฟานมีอะไรแนะนำเขาไหมครับ
อ่าอันที่หนึ่งครับอ่าก็ต้องไป เอ่อศึกษาความรู้ที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับอ่าแล้วก็หลังจากได้ศึกษาความรู้ที่เกี่ยวข้องเสร็จแล้วเราก็ ลงเอาไปเลี้ยง แต่ไม่ต้องเยอะมากครับอ่าเอาเลี้ยงไปน้อยอ่า
เริ่มจากเลี้ยงน้อยๆเนาะ
อ่าใช่เริ่มจากเลี้ยงน้อยๆก่อนพอได้มีประสบการณ์แล้วอ่าเราก็จะอ่าไปขยายอ่าไปเลี้ยงเยอะๆนะครับ
อืมแล้วก็การตลาดเนาะเราต้องศึกษา
อ่าใช่ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องเอ่อต้องดูการตลาดอ่าใช่ครับอ่าเราก็ขยายยังไงครับแล้วก็มีเงินต้นทุนครับ
ครับ อืมสำหรับเกษตรกรที่เขาสนใจเป็ดอี้เหลียงสายพันธุ์แท้จากประเทศจีนของคุณจีฟานเนี่ยครับสามารถติดต่อได้ทางไหนครับ
อืมก็สามารถติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ค เฟซบุ๊ค ก็ชื่อว่าเอ่อเป็ดอี้เหลียงจีนแท้ฟาร์มจีฝานเชียงใหม่ครับส่วนโทรศัพท์กับเอ่อไลน์ก็ตามด้านล่างนี้ได้เลยครับ
โอเคครับสุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับขอขอบคุณคุณจีฟานนะครับที่พาเรามารู้จักกับเป็ดอี้เหลียงแท้เนาะแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็วิธีการเลี้ยงเป็ดนะครับเนาะขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ